แต่ไฟฉายมาส่องเลยมองอะไรไม่เห็นเลยเออเสียเวลาเลย เดี๋ยวต้องรอเจ้าของมันก่อน
เรียนอย่างนี้นะครับ
เอาแค่นี้ก่อนเนาะ
เราซ้อมเปิดแมสนะครับแมสไม่ต้องนะซ้อมไปก่อนซ้อมไปก่อนเฮ้ยงานบวชงานจบเนี่ยเอ้าโทรคนละอย่างนะถ้าบ้านโทรแบบนี้แต่บ้านโทรแบบนี้นะ
ไม่ได้เอาไฟฉายมาเลยพี่ดอก
ครับ
ไม่ได้ยืมมัน
อ่าช่วงนี้ก็
ลืมไป
อ่าพ่อนาคเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้เอาไฟฉายมา
ไม่ไม่ไม่ขอเข้ามารดน้ำก่อนนะ
งวดก่อนงวดก่อนในการมันจับมาคานะมันมีไฟฉายสองพร้อมเว้ย
อ่าเดี๋ยว พ่อ คุณคุณพ่อคุณแม่รดน้ำ
นี่เราไม่มีไฟฉาย
คุณพ่อคุณแม่รดน้ำแล้วให้ให้พร
มองก็ไม่เห็นตัว ฮะ
ก็บ่เปิดไว้ใจ
ให้พร บ่
เอาเปิดแล้วไอ้กล้องไม่เปิดได้นี่เปิดพร้อมกันได้เนอะ
คุณพ่อคุณแม่รดน้ำให้นาคก่อน
บ้าติเอา
จัก
เอ
เปิดกล้องเปิดไฟ
อ